ไปลองข้าวหน้าปลาไหลที่มีคนรีวิวว่าต้องรอคิวกว่า 2 ชั่วโมง จะเด็ดจริงไหมไปดู ร้านที่เราจะไปวันนี้อยู่ที่เมือง Mishima นะครับในจังหวัด Shizuoka นะ ร้านเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆสถานี Mishima เลยนะ แต่วันนี้เราจะลงที่ Mishima ฮิโรโกจิแทนครับ เราเดินไปประมาณ 1 นาที เดินไปก็รุ้นไปครับ เพราะว่าร้านนี้เนี่ยถ้าวันไหนคนเยอะๆเนี่ยต้องรอคิวเกิน 2 ชั่วโมงเลย แต่ถ้าวันนี้ไม่ได้กินเนี่ยก็คืออดแล้วนะครับ เพราะว่าเราจะย้ายเมืองกันแล้วในวันนี้ มาถึงหน้าร้านดูดีกว่าที่คิดไม่มีคิว พุ่งตัวกันเลยพวกเราหิวแล้ว เพราะตอนที่เรามาถึงหน้าร้านนี้ก็ประมาณบ่ายโมงกว่าแล้วนะครับ แต่จริงๆสุดท้ายแล้วมีคิวนะครับ สามารถรับคิวได้ที่หน้าร้านเลย จะมีพี่เจ้าหน้าที่เขาแจกคิวอยู่ตรงนี้ ที่มาถึงตอนแรกไม่เห็นคิวนะครับ เพราะว่าเขาไม่ให้รอบริเวณหน้าร้านนะ เขาจะให้เราไปรอบริเวณด้านข้าง ซึ่งจะมีเก้าอี้ให้นั่งนะ แหมหลอกกันได้ แต่ปัญหาที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือการเรียกคิวของที่นี่เนี่ยเขาจะเรียกเป็นภาษาญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำให้เดินเข้าไปถามเวลาเขามาเรียกนะว่าถึงคิวของเราหรือยัง วันนี้เราโชคดีมากๆเลยนะครับ รอแค่ 20 นาทีก็ได้เข้าร้านแล้ว ไปดูข้างในกันว่าร้านเขาเป็นยังไง ร้านนี้เป็นร้านเก่าแก่ของเมือง Mishima นะครับ คนญี่ปุ่นเนี่ยมากินกันเยอะมากๆ เข้ามาในร้านเนี่ยเห็นลูกค้านั่งกันแน่นเอียดเลย เชื่อแล้วครับว่าร้านเขาว่าดังจริงๆ ร้านใหญ่มากมีที่นั่งหลายชั้น ถ้านั่งชั้นบนเนี่ยจะได้ถุงใส่รองเท้าแบบนี้ ให้เราเอาติดตัวขึ้นไปข้างบนด้วย วันนี้เราได้นั่งแบบคลาสสิกเลยนะครับบนเสื่อทาทามิได้ feel ญี่ปุ่นสุดๆถ้าไม่นับว่าเมื่อยไปนิดนึงอะนะ เมนูหลักของที่นี่ก็จะเป็นข้าวหน้าปลาไหลนะครับ แต่ว่าใครที่ไม่ทานปลาไหลเนี่ยก็สามารถสั่งเป็นเทมปุระได้นะครับ มีหลากหลายแบบหลากหลายราคาให้เลือกได้เลย มีเมนูภาษาอังกฤษ มีพนักงานที่พูดภาษาอังกฤษได้ ร้านนี้ถือว่าง่ายสำหรับนักท่องเที่ยวอยู่ครับ ราคาถือว่ากลางๆนะครับ เดี๋ยวมารอดูกันว่ารสชาติเนี่ยจะสมราคาไหม รอคิวไม่นานแต่รออาหารนานนิดนึงนะครับ เพราะว่าคนเยอะมากๆ วันนี้เราสั่งมา 2 แบบนะครับ เป็นข้าวหน้าปลาไหลกับข้าวหน้าเทมปุระเพื่อจะได้ชิมทั้งสองอย่างไปเลย ถึงเวลาความอร่อยแล้วครับจ้างๆ อันนี้คือข้าวหน้าปลาไหลที่เราสั่งมาในวันนี้นะ 4,800 เยนหอมมากๆเลย เสิร์ฟมาพร้อมกับซุปตับปลาไหลแล้วก็ผักดอง ร้านนี้ซอสจะออกหวานนิดนึงนะครับ แต่ว่าเนื้อปลาเนี่ยจะมีความชุ่มฉ่ำอยู่ จะออกแนวนุ่มๆไม่กรอบ ส่วนตัวทำให้รู้สึกถึงกลิ่นคาวปลานิดนึงนะครับ แต่ว่ามันก็ได้ความชุ่มฉ่ำกลับมาเนอะส่วนตัวเราชอบแบบแห้งๆมากกว่าเพื่อนๆชอบแบบไหน เม้นบอกกันด้วยนะ เมนูถัดไปมาแล้วเทมปุระกุ้งมีกุ้ง 3 ตัวเป็นคุรุมะเอบินะครับ รอนานมากๆเลยวันนั้นจะเสิร์ฟมาพร้อมกับผักดองแล้วก็ซุปใสให้ 1 ถ้วยนะครับ ถ้าไม่ได้สั่งปลาไหลเนี่ยจะได้เป็นซุปใสธรรมดานะครับไม่มีตับปลาไหลให้ ตอนที่มาเสิร์ฟเนี่ยมันจะไม่ได้กรอบมากแล้วนะครับเพราะว่าเขาจะมีการราดซอสหวานๆเนี่ยมาให้แล้วนะครับแต่ว่ากุ้งเนี่ยสดเด้งแล้วก็ตัวใหญ่มากๆเลยเคี้ยวหนุบหนับหนุบหนับเต็มปากพากมาจนจบคลิปแต่ลืมบอกชื่อร้าน ร้านนี้ชื่อ Unagi Sakuraya นะครับอยู่ที่เมือง Mishima จังหวัด Shizuoka มาถึงเมืองปลาไหลก็ต้องหาร้านปลาไหลอร่อยๆชิมมาเนอะถ้าใครมาเที่ยวแล้วมีเวลารอคิวนะครับแวะมาลองชิมที่ร้านนี้กันได้เลยสำหรับวันนี้เราอิ่มแล้วเดี๋ยวพาไปชิมที่อื่นกันต่อ อย่าลืม Subscribe ช่อง Pai Young Channel กันด้วยนะจ๊ะหรือจะไลค์จะแชร์จะเม้นก็ได้นะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยสำหรับร้านนี้พิกัดวางไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเดิมจ้า